คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการใส่ข้อความของเราแล้วให้ข้อความนี้เนี่ยมันมีพื้นหลังอยู่ตลอดเวลาครับในโปรแกรม Premiere Pro ทำไงไปดูกันเลยครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับใส่ข้อความแล้วให้มันมีพื้นหลังตลอดเวลาก็คืออ่ะให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความขึ้นมาก่อนนะข้อความตัวนี้เนี่ยอาจจะทำเป็นซับหรืออาจจะแบบขึ้นเพื่อเน้นคำต่างๆแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะเราก็พิมพ์ข้อความขึ้นมาสักคำหนึ่งนะพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาเลือก workspace เป็นกราฟิกนะครับอ่าแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ปรับแต่งปกติทั่วไปเลยนะอ่าผมจะมาเปลี่ยนฟอนต์สักหน่อยละกันเป็นตัวนี้อ่าแล้วก็กด center align text ปรับให้อยู่กึ่งกลางเลื่อนลงหน่อยนึงอะไรประมาณนี้เห็นไหมตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีพื้นหลังอะไรใช่ไหมอ่าเรากดที่ตัวข้อความของเรานะแล้วด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า background นะให้เพื่อนจิ้มมาเลยนะจิ้มเปิด background ตรงนี้แล้วเลือกสีเป็นสีอะไรก็ตามที่เพื่อนๆต้องการแต่ผมจะเลือกสีดำแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มันเขียนว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือความโปร่งเดี๋ยวผมจะปรับให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยครับมันจะเข้มขึ้นอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองปรับดูได้นะมันจะเป็นแบบความกว้างของพื้นหลังอะว่าจะให้มันมันกว้างออกไปขนาดไหนจากตัวข้อความที่เราพิมพ์นะผมก็อาจจะไว้สักประมาณนี้ให้มันใหญ่กว่าตัวข้อความสักหน่อยนึงแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบความโค้งของไอตัวพื้นหลังข้อความนะผมก็อยากจะให้มันโค้งไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเกิดเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยเนี่ยมันก็จะสวยกว่านะในความคิดผมนะแต่เราคนไทยเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะต้องพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหมเดี๋ยวผมพิมพ์เป็นภาษาอื่นดูแล้วกันนะอ่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดเป็นภาษาอื่นเนี่ยมันจะไม่มีสระข้างบนสระข้างล่างอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบตัวพื้นหลังเนี่ยไอความสูงด้านบนด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ขยายเกินตัวข้อความไปเยอะนะเอออย่างเงี้ยมันจะสวยใครอยากพิมพ์ข้อความยังไงเนี่ยก็อ่ะกดตัดแล้วก็พิมพ์เพิ่มไป ก็จะประมาณนี้เห็นไหมวิธีการใส่พื้นหลังในข้อความง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากเย็นอันนี้ก็สำหรับคนที่ถามกันเข้ามาครับว่าทำยังไงก็ทำประมาณนี้เลยครับ